หวัดดี เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จ๋าหนูอธิบายได้ คือ เอ่อ หนูก็เจ้าหญิงเหมือนกัน
เดี๋ยว อะไรนะ
จริง เจ้าหญิงเวเนโลปี้วอนสวีชแห่ง เอ่อชูการ์วอนสวีเชสพอพี่ต้องเคยได้ยินแหละ ถ้าไม่เคยได้ยินก็เฉยตายเลย
เอ่อ แล้วเธอเป็นเจ้าหญิงแบบไหนล่ะ
แบบไหนเหรอ
มีเส้นผมวิเศษไหม
ไม่
มือวิเศษ
ไม่
พวกสัตว์คุยกับเธอหรือเปล่า
ไม่
โดนวางยาพิษล่ะ
ไม่
คำสาป
ไม่
ลักพาตัวตกเป็นทาส
ไม่ พวกพี่โอเคหรือเปล่า จะให้เรียกตำรวจไหม
ฉันเดาว่าเธอต้องไปตกลงกับแม่มดทะเลให้เขาเอาเสียงเธอไปเพื่อแลกกับการได้เท้ามนุษย์มาทั้งสองข้างอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ น่ากลัว ใครจะไปทำอย่างนั้นล่ะ
เธอได้จูบพิษรักแท้ไหม
เอ๋ยจะอ้วก
เธอมีปัญหากับพ่อหรือเปล่า
หนูไม่มีแม่ด้วยซ้ำ
ไม่มีเหมือนกัน
และสำหรับคำถามตอบได้ล้านแปด คนคิดเอาว่าปัญหาต่างๆของเธอจะหมดไปถ้ามีผู้ชายกล้ามใหญ่โผล่มาช่วย
ใช่ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะ
เธอนี่แหละเจ้าหญิง ใครตัดชุดให้ ฉันไม่เคยเห็นชุดแบบนี้มาก่อนเลย
ชุดเก่าเนี่ยเหรอ
ฉันอยากมีชุดอย่างนี้บ้างจังเลย
ฉันก็ด้วย
เหมือนกัน
สวยสุดๆเลย
ฉันก็อยากได้นะจ๊ะ
ฉันสั่งหนูตัดให้แล้วกัน